ปลาแล้วแม่จะเก็บไว้เร็วเร็วเร็ว ไม่แบตหมดแล้วเนี่ย
อืม
มา
สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับฟาร์มมีศรีสุขอีกแล้วครับท่าน ครับท่านเนี่ย สำเนียงต้องต้องเป๊ะ นะครับ ก็ มา มามามาเบิ่งสวนนะครับ ช่วงปีหนึ่ง หนึ่งปีผ่านไปเป็นยังไง นะครับ อย่างที่เห็นอย่างที่เห็นครับ ความแตกต่างครับ ความเขียว เกิดขึ้นหน้าครับ ความเขียวเกิดขึ้นมา ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ขึ้น ต้นไม้เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นไผ่ด้านหลังนี่เขียว นะ กำลังจะแทงนอแทงหยังขึ้นมาหลายๆนอนะครับ ตอนนี้ อืม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ปลา ปลาเราก็ปลาเฮาก็ผสมกับทั้งอาหาร ทั้งหญ้าครับหญ้าที่โยนให้กินเด้อนี่พวกนี้ ปลามันจะมากิน ปลาจะมากินใบพวกเนี้ย แล้วช่วงนึงมาเหลือเหลือแต่ก้านมัน นะครับ เหลือแต่ก้าน นะเห็นนะ ด้านหลัง นี่ ต้นพร้าวต้นอะไรก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว นี่กาลักน้ำครับ เอ้า กาลักน้ำผมเศร้าไหล กาลักน้ำคือเศร้าไหลนอ เอาเอาไหม กาลักน้ำคือเศร้าไหลนอ โอเคมาดูกาลักน้ำผม นี่ ติดแล้ว นะเรามาลองให้อาหารปลา
โอ้โห
น้องโชกุนให้อาหารปลาเร็ว เอาเร็ว โยนไกลๆลูก โยนไกลเออนั่นแหละ นั่นแหละพอแล้วพอแล้วพอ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  เดี๋ยวพ่อโยนเนี่ยดูนะ นี่ไปไกลนู่น มาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน นี่ นะ
ขอขอหน่อย
เดี๋ยวไปให้ตรงนู้นกันเหรอ
พ่อ
อ่า เออนั่นแหละ
เยอะ
มา พอละ นะบ่อหลังให้แค่นี้แหละ นะ พอเลี้ยงมันไปเห็นไง เฮียก็หากินตามธรรมชาติ นะครับ เดี๋ยวไปบ่อดูลูกนี่ โอเค อาหารปลานอกจากไออาหารแล้ว นี่ก็จะเป็นพวกใบหญ้านะครับ ใบหญ้าที่ ปลามันจะค่อยๆกัดเลี่ยมกินครับแล้วก็ ฟางครับ ฟางก้อน ฟางก้อน มันเน่ามันก็ปลาก็จะกินไป นะครับ
โอเคดูดูด้วย
อืม นะใช่ไหม
อะไรรู้
ใช่ไหมครับน้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับเนาะ อืมเรามาให้อาหารปลาต่อนะ โอเคไหม อันนี้ ให้อาหารปลาเร็ว
เยอะเยอะเยอะ
ให้อาหารปลาเอาเอา มันไปทางนู้น อืม อาหารปลานะ เออ อันนี้อะไร โยนลงน้ำนะลูกไม่ใช่โยนไปข้างหลัง
โยนลงน้ำเหรอ
ใช่อย่าโยนไปข้างหลังนะ อืม นั่นแหละ อืม นะ นี่แหละ เห็นไหม ขึ้นมากินอาหารนะนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกต้นกล้วยกล้วยน้ำว้าครับปลูกไว้ เนี่ย นะครับนี่ มีทั้งปลา ต้นกล้วย นะ กล้วยก็ใหญ่แล้วครับขยายพันธุ์ได้แล้วครับกล้วย แค่ต้องทาให้ กินกินหน่วยมันก่อนครับหวีแหละครับ เราถึงจะขยายพันธุ์ได้ นะครับ เราถึงขยายพันธุ์ได้ นะ มะพร้าวก็ไม่ใช่ว่าเมื่อว่ามันสิ ดีมันต้นต้นต้นมะงามก็มีครับ ต้นมะงามก็มี เหมือนอย่างนี้นี่เห็นไหม ต้นสวยก็มีอย่างเงี้ยสวยๆ อ่ามาดูกล้วยกันเนี่ยเนี่ยครับพอได้กินหวีแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์นอที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ย พวกนี้ครับเนี่ย เนี่ย ก็เราตัดเครือแล้วก็จะเริ่มขยายพันธุ์เอาไปปลูกหม้องอื่นไปปลูก นะครับ นี่ก็จะเป็น อาหารปลาในส่วนตรงนี้ นะนี่ นะเนี่ยเห็นไหมมองนี่ก็มีปลากันครับเนี่ย เนี่ย ก็นี่แหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย นะ
ได้มือตรงนี้ ให้หาย อะไรรู้
ก็ดีอย่างหนึ่งครับพวกตะไคร่มันขึ้น ขึ้น ไข่ก็ว่ายึดหนาดินไว้ ยึดกันดินพวกดินพังมีตะไคร่ นะครับมีตะไคร้มีผลมีพวกกล้วยกล้วยแล้วก็ มะพร้าวครับที่อยู่ตาม ตามโคกตรงนี้ครับยึดไว้หญ้าก็มีครับหญ้าไว้ก็แซมไปเนี่ยแต่บ่หลาย
มาให้บาน
นะครับมันตายครับใส่ซื้อมาหลายปลูกหลายแต่ว่ามันก็ตายไปเนี่ยครับ
โชว์
อืม ประมาณนี้ ให้อาหารปลานะครับ อาหารปลาไหมครับ ครับให้อาหารปลาเร็ว อ้าว โยนเนาะ โอ้เห็นไหมขึ้นมา นี่แหละครับ ความสุข ที่เงินซื้อไม่ได้ แต่มันต้องใช้เงินสร้างนี่แหละครับ
พอแล้ว
<laughs> มันจะบอกความไหนเนาะความสุขที่เงินซื้อไม่ได้แต่มันต้องใช้เงินสร้าง
พอนี้ผมอ่ะ
นะเห็นว่า สุขตรงไหนเนี่ย นี่ครับสุขตรงบักนิดหน่อยนะครับเห็นไหม นี่เลยครับ ปลูกฝังเขาครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เทลงที่เดียวเลย โอ้โหมามา อือเอา ประมาณนี้ แค่นี้ละ ได้เวลากลับแล้วครับมื้อนี้ โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมรับฟัง เอาน้องบอกลาหน่อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย